สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับ Vlog อี พี นี้นะคะ เราก็จะมาสอนทำวิดีโอโฆษณาด้วยเทคนิคที่มีชื่อว่า Zoom Through Mouth Transition หรือเรียกง่ายๆว่าอะไรคะ
การ transition ผ่านปากนั่นเองค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคือแบคทีเรียและฉันก็อยู่ที่นี่มานานมาก
นานมากแล้ว
สำหรับ Vlog อี พี นี้นะคะ ก็เป็น Vlog อี พี พิเศษก็ได้แขกรับเชิญมาหนึ่งคนนะคะ ก็คือน้องหมูหวานนั่นเองค่ะ
หมูหวาน
เป็น Assistant Director and Creative ประจำบริษัท Storyboard ของเรานะคะก็ฝากเนื้อ
ใช่ค่ะ สำหรับ Vlog อี พี นี้ก็เป็นนักแสดง
อ่ะเทคนิคอันเนี้ย
ด้วย
Mouth Transition เนี่ย
ก็คือเทรนที่เรานำที่จะนำมาในวันนี้ก็คือ เอ็ม วี ของมิลลี่ที่เป็น เอ็ม วี ชื่อว่า Sad Arabic ค่ะ
ใช่
อ่ะซึ่งช็อตหนึ่งเนี่ยคือเขาจะมีอ่าเหมือนเทคนิคเนี้ยเข้าไปอยู่ด้วยเราก็เลยอยากดึงตัวเนี้ยเข้ามาทำเป็นเอฟเฟกต์อ่ะแล้วก็มาสอนทุกคนในคลิปนี้ค่ะ
อ่ะ อืม
อืม
โอเคค่ะ ก็คือลักษณะของ transition ของไอ้ mouth transition เนี้ยมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ตรงตัวตามชื่อเนาะ Zoom to Mouth Transition ก็คือ Zoom ผ่านเข้าไปในปาก
อ่า
อ่า
ก็อย่างที่บอกก็คือ Vlog อี พี เนี้ยเราจะใช้การ transition ผ่านปาก เพราะฉะนั้นสินค้าที่เราจะเอามาจับกับตัวเทคนิคเนี้ยคืออะไรคะ
อืม
ก็คือน้ำยาบ้วนปากชื่อว่า Listerine Total Care Sensitive Zero
สินค้าตัวนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้กับทางเรานะคะ ก็ถ้า
ถ้าสนใจก็สามารถสปอนเซอร์ได้นะคะ ติดต่อมาได้ที่ at storyboard dot co dot th ค่ะ
โอเค
อืม
โดยตัวนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ แต่ในตัวของแบรนด์เขาอะจุดเด่นของแบรนด์เขามีอะไรบ้างคะพี่
จุดเด่นแบรนด์ Listerine เลยคืออย่างแรก
อืม
แบรนด์เป็นที่รู้จักคือใครๆก็รู้จักหมดอะแล้วก็ได้รับความนิยม
อืม อืม อืม
สองก็คือหาซื้อได้ง่ายห้างสรรพสินค้าหรือแม้แต่ร้านสะดวกซื้อ
โอเค เรารู้จุดเด่นของแบรนด์ Listerine กันแล้ว Listerine Total Care Sensitive Zero เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้าง
อ่ะ อ่ะอย่างแรกเลยก็คือตรงตามชื่อก็คือ Zero Alcohol ก็คือปราศจากแอลกอฮอล์ซึ่ง
อืม
อืม
แน่นอนว่าโอเคมันต้องอ่อนโยน
ใช่
อ่ะอย่างที่สองก็คือ
ลดการสะสม
ใช่ลดการสะสมแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์อ่ะอย่างที่สามคือป้องกันการเสียวฟัน
แล้วก็ อ่าอืม
อ่าดูแลสุขภาพเหงือก
หมดหรือยังคะ
โอ้ยเยอะเลยค่ะ
อ่ายังมีอีกอะไรคะ
โอเค สุดท้ายค่ะคนจัดฟันเนี่ยสามารถใช้ได้เพราะว่าเป็นสูตรที่อ่อนโยนแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อเหล็กหรือว่ายางที่อาใส่อุปกรณ์อยู่
อืม อืมอันนี้ก็น่าสนใจสำหรับแบบกลุ่มคน
อ่า
target ที่จัดฟันเนาะอืม
ใช่ เพราะฉะนั้นจากที่ฟังคุณสมบัติมาแล้วค่ะ ก็ส่งผลไปถึงตัวกลุ่มเป้าหมาย ซึ่ง
ใช่
ตัวกลุ่มเป้าหมายคิดว่าอยู่ในช่วงอายุหรือช่วงวัยประมาณไหน
ไอ
ก็กลุ่มมหาลัยจนถึงแบบวัยทำงานอายุประมาณแบบ
อืม อืม อืม
สิบแปดถึงสี่สิบ ปี เพราะว่าเขาก็เน้นไปในกลุ่ม target ที่จัดฟันนะเนาะ ซึ่งแบบว่าส่วนใหญ่คนที่จัดฟันก็จะอยู่
อืม
range ประมาณนี้
โอเคก็ขยายความไปนี้ก็คือตัว
โอเค
product แต่ละ product เขาก็จะมีกลุ่มเป้าหมายของเขาซึ่งสูตรดั้งเดิมก็อาจจะเป็นกลุ่มอีกช่วงอายุหนึ่งแต่สูตรอันเนี้ยเขาคิดค้นมาแล้วว่ามันเหมาะกับคนจัดฟันก็เลยทำให้เราคิดถึงกลุ่มเป้าหมายที่ตั้งแต่
อืม อืม
range อายุอย่างที่พี่นุกบอกนั่นนะคะ
อืม
แล้วสำหรับ pre-production ของเรานะคะ การคิดไอเดียหรือว่าคอนเซปต์เนี่ยของวิดีโอตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อืม ก็หลังจากที่เราได้ขอบเขตการคิดไอเดียมาแล้วในส่วนของตัว Product แล้วก็ตัวเทคนิคก็เลยทำให้เราคิดไอเดียมาว่าเราอยากจะเล่าเรื่องผ่านฟอกฟันที่มันแบบว่าเราอยากจะทำให้รู้สึกว่าแบคทีเรียมันมีชีวิตในปากเพื่อที่จะได้เห็นการทำความสะอาดหรือการกำจัดแบคทีเรียชัดเจนยิ่งขึ้น บวกกับเทคนิค transition ที่เราจะ transition เข้าปากเนี่ยเฮ้ยเราจะได้รู้ว่าประสิทธิภาพของการที่ใช้ลิสเตอรีนสูตรเนี้ยมันทำให้คุณสามารถอะไรนะ
ขจัดแบคทีเรีย
ขจัดแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ได้อืม
บวกกับคุณสมบัติอื่นๆที่เราอยากจะเล่าด้วยตัวเทคนิคอันนี้
ใช่ อืม แล้วก็ลดคราบหินปูน
อืม ใช
ที่เราจะดึงมาผสมกับเทคนิคไอเดีย
่ ก็เลยเกิดเรื่องเป็นเล่าเรื่องผ่านหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ หญิงสาวผู้หนึ่งที่เขากำลังอยู่หน้ากระจกกำลังแบบฮ่อฮ่อฟันฉันทำไมปากฉันกลิ่นเหม็นจัง เราก็อยากจะเล่าสาเหตุของการที่กลิ่นปากเหม็นเนี่ยมันเป็นยังไง เราก็เลยจะ transition
เข้าไปในปาก
อ่า transition เข้าไปในปากเพื่อให้เห็นความเริงระเล่นของแบคทีเรียที่มันเกิดขึ้น
อืม
พอหลังจากที่เราทราบถึงสาเหตุปัญหาต่างๆ ผ่านเจ้าตัวแบคทีเรียนี้แล้วค่ะ อ่า เราก็เลยทำการที่ใช้ product ตัวนี้โดยการที่ยก product มาแล้วก็กลั้ว แล้วขณะที่กลั้วนั้นน่ะ
อ่ะ
มีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นต่อ
มันก็เกิดการที่ใช้เทคนิคเนี้ยแหละ ซูมเข้าไปปาก
อ่า ช่วงที่แบคทีเรียกำลังจะสลายหายไปเพราะว่าเราใช้ลิสเตอรีนแล้ว
ผู้หญิงก็ถือลิสตรีนขึ้นมาแล้วก็ลองใช้ตัวนี้สิอ่า
อืมฉันใช้อันนี้แหละ นี่ก็เป็นในส่วนของ
ของ part ไอเดีย
อ่า
หรือ pre-production นั่นเอง
ใช่
จากที่เราได้ไอเดียมาแล้วได้ตัวโครงเรื่องมาแล้ว เราก็แพลตฟอร์มที่เราก็คิดที่เราจะไปลงเนี่ย ก็จะเป็นแพลตฟอร์มในส่วนของ YouTube Facebook Ratio สิบหกต่อเก้า ความยาววิดีโอ สิบห้า วินาทีค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราทำตัวในส่วนของ pre-production เสร็จแล้ว ต่อมาในส่วน production เรามีวิธีการทำงานยังไงบ้างคะพี่นุ๊ก
อย่างแรกเลยก็คือต้องเซตสถานการณ์ขึ้นมาก่อน
อืม
ที่เป็นฟันและแบคทีเรีย อ่ะ
อืม
โดยที่เราก็เอาที่เป็นแบบแท่นบล็อกอะเนาะ
อืมอืม
มาเซตเป็นฟันสองซี่
อืม
แล้วก็ให้นักแสดงสองคนเนี่ยใส่ชุดที่แบบเป็นชุดสีเขียวแล้วก็ชุดสีส้มทั้งตัวก็บวกกับแบบว่าให้ถือพ็อปนิดนึง
อืม
ก็คือแครอทหนึ่งหัวแล้วก็คะน้า
อืม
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 เพื่อที่จะได้สื่อให้เห็นภาพยิ่งขึ้นว่าแบบเอ้ยมันติดอยู่ตามซอกฟันนะอะไรอย่างนี้
อ่า
ส่วนสถานการณ์ที่สองเราก็จะไปถ่ายในห้องน้ำ
อืม อืม
ที่มีหญิงสาวที่กำลังห่อห่อปากเพื่อที่จะบ้วนปากอยู่ ก็คือคนนี้อีกเช่นเคย เราก็เซตเหมือนสถานการณ์ที่เรากำลังจะบ้วนปากจริงๆอะเนาะ
อืม อืมอืม
ก็คืออยู่กับอ่างน้ำจริงๆเลย
อืม อืม
อืม
อ่า แล้วก็อยู่กับหน้ากระจก ซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องเป็น
อืม
การถ่ายทำที่ค่อนข้างต้องระวังในเรื่องของกล้องหรือคนถ่าย
อ่า
ใช่
อ่าเพราะว่ามันจะเกิด reflect ในกระจกได้เราก็เลยใช้มุมที่มันสามารถเบี่ยงไม่ให้เห็นคนถ่ายหรือว่าทีมงานค่ะ
อืม
อืม แล้วก็อีกอุปสรรคหนึ่งก็คือพื้นที่มันแคบอะเนาะ
อ่าใช่
อ่า
มันไม่ได้แบบเป็นมุมมาเพื่อที่จะให้เราถ่ายทำได้อะอืม
อ่ะ
โอเค หลังจากที่เราถ่ายทำในส่วนของ production เสร็จแล้ว เราก็จะมาในส่วนของ post production กันค่ะ
ก่อนที่จะไปเข้าสู่ส่วน post production ก็อยากจะให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้กันก่อนด้วยนะคะ
ครับก็สำหรับ Vlog อี พี นี้นะครับกับ Vlog Zoom Through Mouth Transition นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะนำ footage นะครับที่เราได้มาจากการถ่ายทำสอง situation นะครับที่ถ่ายทำในห้องน้ำแล้วก็ถ่ายทำในสตูดิโอนะครับผมเนี่ยก็เลือกเอาในจังหวะที่ตัวนักแสดงนะครับมีการเล่น action ของการอ้าปากเนี่ยที่กว้างนะครับเพื่อนำมาทำ transition นั่นเอง โดยเราเนี่ยจะทำการ transition ผ่านช่องปากเขาเข้าไปนั่นเองนะครับโดยวิธีการทำนะครับ อันดับแรกนะครับ เราเนี่ยเลือกจังหวะที่เราต้องการนะครับ เราไปที่ Effect ครับ เลือก Effect ที่ชื่อว่า Ultra Key นะครับ เราเนี่ยลาก Effect Ultra Key นะครับ ลงไปที่ Footage ในจังหวะที่เราต้องการนะครับ ก็จะทำการจิ้มเอาบริเวณสีดำที่อยู่ภายในช่องปากนะครับ นั่นก็คือเป็นการจิ้มเอาส่วนสีที่เราไม่ต้องการเนี่ยออกไปนั่นเองนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำการ masking นะครับ บริเวณรอบๆที่เราใช้ Ultra Key นะครับ เพื่อกำหนดพื้นที่บริเวณนั้นๆของช่องปากนั่นเองนะครับ ในการทำงานของ Effect Ultra Key แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถปรับค่าต่างๆนะครับที่มีใน Effect ตัวนี้นะครับ เพื่อให้สีดำภายในช่องปากเนี่ยมีความเนียนแล้วก็สมจริงมากขึ้นนะครับ ซึ่งนอกจากการปรับค่าต่างๆนะครับให้ดูเนียนนะครับ แล้วก็ให้ดูแบบ smooth นะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ เราก็จะได้ตัวนักแสดงเนี่ยที่กำลังอ้าปากอยู่ แล้วก็มีช่องปากเนี่ยทะลุผ่านไปยัง footage อื่นๆ นั่นเองนะครับ ผมเนี่ยต้องการให้มันเนี่ยมีความสนุกขึ้นนะครับ ก็จะทำการ duplicate เขาเนี่ยออกมาเป็น สาม คลิปนะครับ เป็น สาม ช่วงนั่นเองนะครับ จัดวางนะครับให้เขาเนี่ยมีจังหวะที่ต่อเนื่องกันนะครับ เราก็ใช้วิธีการ keyframe นะครับ ซึ่งอาจจะใช้ทั้ง scale นะครับ แล้วก็ใช้ทั้งการ animate นะครับ ใช้ทั้งการ rotate นั่นเองนะครับ เพื่อให้ภาพเนี่ยมีความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ทะลุไปยังพื้นที่เปล่านะครับใน footage สุดท้ายนี่ครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการขั้นตอนนะครับในการทำ Zoom Through Mouth นะครับ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆลองนำไปทำกันดูนะครับ
เพราะฉันคือแบคทีเรียและฉันก็อยู่ที่นี่มานานมาก
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิค Zoom Through Mouth Transition เพื่อนๆก็สามารถลองไปทำตามกันดูได้นะคะ แล้วถ้ามีคำถามก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้ เราก็จะมีทีมงานเข้าไปตอบกันค่ะ หรือเพื่อนๆอยากให้เราทำเทคนิคไหน ทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นกันนะคะ
แล้วนอกจาก tutorial คลิปนี้เนี่ยเราก็ยังมี tutorial คลิปอื่นที่สอนทำใน channel นะคะ สามารถไปติดตามดูได้ใน channel ของเราเลย
ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ช่อง Storyboard ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย